มันมา เอาอะไร
อืม <laughs> มาดูจานชูตกปลาครับ ว่างเอ่อลงจากแมคโครก็ มานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งครับ ครับครับสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกดัมซิงครับได้ยังจาน ได้ยัง
โอ้โห
อืมนุ่นทุนอ่ะเป็นไงนี่ เยื่อรอรอเยื่อ
อืม มา มา
<laughs> พี่มันอิ่มพอดีเลย <laughs> ไม่ต้องกินหรอกเฮ้ยหายไปไหนแล้วทุนพี่เอา
เฮ้ยติดแล้ว
ไม่
ติดอีก
เสียวด้วยว่ะ
ติดอีกแล้ว
นี่ครับ ภารกิจประจำวันยามเย็นของทีมงานก็คือว่าถ้ามีบ่อตกปลาก็ตกปลาอย่างเงี้ยแหละพี่น้อง
มีปัญญากินไหม ไปดู
ขอดูของเจ้าอามครับ นี่ของเขามีทุ่นด้วยนะของเขาอะ
เงินทุนก็น่าหวานเกิน
ดูทุ่นเจ้าอามครับ
อย่ากวน โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะ
ปลาโอ้โหเบ็ด เบ็ดฉีกแล้ว
ฮะ
เบ็ดอาเลยดึง
เอ อ
เบ็ดอางอแงเลย
เฮ้ยเอาเอามาแล้วเอามาแล้ว ถ้าทุ่นเองจมปุ๊บ เองไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่อยู่ <laughs> ยามเย็นครับหากับข้าวครับผม แต่ได้ปลาตัวใหญ่มาแล้วสองตัว
ทั้งหมดไม่ได้เหรอ เปลี่ยนใหม่เลย
อะไรอยู่
พี่ไม่ได้ปลาแค่นี้อย่าร้องไห้ดิ โอ้
เอาเงียบเลย
มันอิ่มแล้วพี่ว่านไปเมื่อกี้เนาะ หรือว่ามันไม่ค่อยมีแดดวะพี่
อืม
นี่ อยู่นี่มันมันบอกว่า นี่นี่คอยอยู่นี่ เจ้าตกคอยอยู่นี่เด้อคอยก็จิบกินของเจ้าดอกก่อนวะ สงสารทุนอาจารย์ชูมากอะ <coughs> ผมซื้อเหยื่อมาให้สองถุงอะแรกผมจะซื้อห่อละร้อยมาแล้ว ประชด <laughs> เอาเอาดูว่าของใครจะกินก่อนใครเอาของใครจะตอดเอาครับอยู่ใกล้กันนะครับ
เดี๋ยวมันก็เกี่ยวกัน นั่นก็ไปด้วยกัน นั่นก็พันกัน
เอาเงียบเลยว่ะ
อู้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่นี่นี่ ตัวใหญ่เหมือนมันรู้ครับมันไม่ค่อยกินครับมันไม่ค่อยกินเบ็ด มันส่งลูกมาเข้าประกวดครับ <laughs> ส่งลูกเข้าประกวดไง นี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ย
เลย
นี่นี่ ติดไม้อื้อนั่นแหละ เขา ชอบอยู่ริมริมยามเย็น แบบลากเบ็ดตกน้ำเลยเนาะ อู้สุดยอดเลยอย่างเงี้ยนะ
ไม่เอากระดิ่งมานะ กระดิ่งมองกล้อง
ได้หรอกมันมันกินแล้วมันไม่ลากเนาะ เออสัมพรบ่ตอดดอก
มันหมดเนาะ
อืม เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้วครับเดินทางไกลกันแล้ว
กลับได้ในบ้าน
ทำอะไรพี่ ได้ดินเลยอ่ะแต่ โอ้
มันลงไปข้างล่างนะ
ใช่ไหม พี่คือรู้
ปลา
พอดีว่าพี่ปั้นเต็มตะกร้อพอดีเหยื่ออันนี้หมด
ล้อก็ใส่นิดเดียว ไม่จำเป็น
อือหือจัดมึงสนหำกูไอ้เหี้ย ขอโทษนะครับที่พูดจาไม่สุภาพ โอ้โหปวดเลยวะ
กูก็อี
ฮะ มันตกใจเนาะพี่ ปุ๊กหนึ่งไหม
หน่วยติด
เบ็ดมันเยอะโพดพี่ ต้องตัดออกด้วยเนาะ ตัดให้มันเหลือสักสามอัน
โฟมลึกๆดีถ้ามันอยู่ข้างล่างอ่ะ
สนามติดอะไรอยู่ตรงหน้าน้องน้ำหมดเลย
เจ้าของเลย เนี่ยปลาที่ได้ครับ ได้ตัวใหญ่สามตัวแล้ว
โอ้ยอาหารอยู่ข้างล่างเว้ย
บูทูธเบ
บลูทูธบลู
โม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  มันได้แบบว่าเสียงดนตรีเดี๋ยวมึงอาม
กูจะเอาเบ็ดปักในทุ่นเยอะๆเลย
อาจารย์ชูจะล่อหน้าดินแล้วครับ
น่านี่อะไรแกะไม่ได้หรอกนี่
อันนั้นดิ ไอ้ลูกนู้นไหม
ใหญ่เกิน
บอก
มันรู้จักแล้วมั้ง
ได้
รู้จักเหยื่อเยอะจัง แต่ตะกร้อเลยวะ
วันแรก ได้อย่างดีอ่ะ ยกเอายกเอาอ่ะ ไม่ยากแบบนี้ด้วย
ใช่ไหม อันนี้เพิ่งได้ได้ปลาตัวใหญ่สองตัวเอง
ทั้งวันนะ
อืม โอ้ดูเลย รถไม่มีไฟด้วยต้องรีบกลับครับ บินกลับเลยแหละ
พี่ชูไม่ตักน้ำให้ด้วย
เดี๋ยว ยังไม่ได้แซะเมื่อกี้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวเอาอันนั้นไปแซะ ตักอาบดึกๆหน่อยมันขุ่น โอ้
มือไม้อ่อนหมดแล้ว อาจารย์ช่วย
โอ้วันนี้รถแรงนะ มาไม่หยุดเลยอ่ะ
หอดไปได้พักเลย
ไหวไม่ใช่เลยไม่ใช่
น่าจะเป็นไหนจ้ะ
ใคร
พี่ตินนะ
ไง อะไรนะ
ตาอามนะ
ไง
ตาอามไปโน่นไหมอาบน้ำ
อาบน้ำเหรอ
อืมไม่เคลื่อน ที่พี่พาไปอาบเมื่อวาน
มันล้างรถเอารถลงไปได้ได้ไหม
บ่ได้
หกล้อไหม
แต่น้ำใสกิ้งเลยแต่ เรามันลงไปไม่ได้
พรุ่งนี้ผมไปฉีดวัคซีน จะมาไหวไหมวะเนี่ย
ไม่เป็นไร มันก็แค่ง่วง
บิดรถแบบหลับในเงี้ยอ๋อ
ควรไตรตรงไหมเนี่ย
ตรงไม่ไงเนี่ย
เออหลับแล้วนอนบินบินขับมาเนาะนอนนอนแบบนอนขับใช่ไหม ขาสีฟ้าข้างหลัง อ๋อหลับ พี่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ
เอ้าพี่ตินแกไม่ได้อยู่หน้างานหรอ
ไปสืบเขาแล้ว
โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ